วันนี้ลูกชายมาครับ
เห็นพ่อผมอารมณ์ดีผมก็ดีใจครับผมอายุ29แล้วอะ
29รีบมีเมียเร็วๆ
มัน
อยากมีเมียว่างั้นเถอะ
สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกคนด้วยครับ แล้วก็สวัสดีพี่น้องชาวเอสกาดชาววากันดาชาวตาปือกาปีกาโปเตบกาโวกาโว แล้วก็วันนี้ครับน้องๆคือแบบ เงินหมดครับแม่ย้อย พี่เป็นคนไม่ดีอ่ะพี่ใช้เงินเกินตัวครับน้องๆพี่เอาเงินไปเติมเกม ตอนนี้ไม่มีจะแดกแล้วครับ แล้วแบบเมื่อวานนั่งดู YouTube แต่ละช่องเว้ยทุกคนแม่งแบบเป็นลูกกตัญญูคือแบบทำคลิปให้เงินพ่อให้เงินแม่1 ล้าน2 ล้านพวกมึงเอาเงินมาจากไหนกันเนาะกูอยากรู้คือผมอยากรู้ว่ายูทูบเบอร์ท่านอื่นๆอ่ะเขาเอาเงินมาจากไหนกันคือมีน้องๆหลายๆคนเนี่ยเข้าใจผิดกันเยอะมากครับคือเข้าใจว่าแบบเฮ้ยเนี่ยพี่เป็ดแม่งแบบรวยนี่หว่าทำมีสปอนเซอร์อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นคืออยากจะบอกทุกคนว่าผมอ่ะก็เป็นมนุษย์เงินเดือนทั่วไปเนี่ยแหละครับเดี๋ยวจะอธิบายคร่าวๆนะว่าทำไมเงินกูหมดทำไมเงินกูไม่พอใช้คือตอนเนี้ยผมมีบริษัทใช่ไหมบริษัทกูเองเนี่ยแหละกูเป็นเจ้าของบริษัทถือหุ้น 98% และผมก็เป็นพนักงานในบริษัทนั้นแล้วเวลาแบบงานเข้าอ่ะงานก็จะจ่ายเงินไปที่บริษัทไม่ได้จ่ายมาที่กูและผมก็ไม่สามารถเอาเงินในบริษัทมาใช้แบบสุรุ่ยสุร่ายใช้แบบไปเที่ยวไปยงไปหญิงไม่ได้และหลายคนคงคิดผมได้เงินยังไงกูก็ได้เงินเดือนทั่วไปนี่แหละบริษัทผมเนี่ยจ่ายเงินเดือนให้ผมเดือนเท่าไหร่สงสัยกันใช่ไหมเดือนละ 60,000 แล้วก็ 60,000 เนี่ยจ่ายค่าเช่าคอนโดอีกแต่ค่าน้ำค่าไฟนู่นนี่นั่นเหลือใช้ประมาณ 30,000 ก็จะมาทำคลิปทำของถูกเวียดแพงมันก็ไม่พออีกครับ วันนี้ครับทุกคนผมจะเป็นจริงๆครับจำเป็นที่จะต้องกลับบ้านไปเบิกเงินพ่อ พ่อกูด่าแน่ปีนี้29แล้วจะ30แล้วยังขอเงินพ่ออยู่เลยอ่ะก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าคนอายุ29จะสามารถกลับไปขอเงินพ่อแม่ได้ไหมและจะโดนด่าหรือเปล่าแต่อันดับแรกเนี่ยต้องโทรหาพ่อครับวันนี้ผมตื่นมาค่อนเช้านะผมตื่นแบบ11 โมงทำอะไรเสร็จเนี่ยตอนนี้เที่ยงแล้วเนี่ยฮัลโหล
ครับ
ฮัลโหลครับป้าอยู่บ้านปะครับวันนี้
อยู่ครับผม
เดี๋ยวผมกลับไปหานะครับ
เหรอ
ได้คิดถึงครับคิดถึง
ครับผม
โอเคครับคิดถึงครับจุ๊บๆเดี๋ยวกลับไปกอดทีนึงโอเคโอ้ยพ่อกูอ่านเลย พวกมึงคิดเหมือนกูป่ะทำไมรู้สึกเหมือนแบบพ่อไม่ค่อยอยากคุยกับกูอ่ะก็เดี๋ยวผมขอตัวขับรถกันแล้วกันครับเดี๋ยวเราจะไปหาลุงจ้ำม่ำกันคือช่วงนี้พ่อผมแบบเป็นยูทูบเบอร์ไงอาจจะแบบไม่ว่างอะไรเงี้ยเขาจะถ่ายคลิปอยู่ก็เดี๋ยวขอตัวขับรถกลับบ้านก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันขับแป๊บ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ขับรถถึงที่บ้านเรียบร้อยแล้วครับคือหลังจากที่ผมเนี่ยได้โทรหาพ่อผมว่าเนี่ยป้าเดี๋ยววันนี้ผมจะกลับบ้านนะพ่อผมก็ได้ออกไปตลาดครับไปซื้อของกินซึ่งตอนเนี้ยเขายังไม่อยู่ที่นี่เดี๋ยวรอเขาแป๊บนึงแล้วกันเฮ้อไงเฮ้อลูกชายกลับบ้านหรือว่าพ่อกูไปถ่ายคลิปวิดีโอวะไปถ่าย vlog วะเนี่ยพ่อกูถือกล้องไปแล้วถ่าย vlog วะเนี่ย อ่ะก็เดี๋ยวรอพ่อผมก่อนแล้วกันครับโอเคครับทุกคนตอนนี้ อะไรครับเนี่ย
สวัสดีครั บวันนี้ลูกชายครับ
และนี่คืออะไรกระป๋องคืออะไรอ่ะ
ดีใจให้ชาวบ้านรู้ว่าวันนี้ลูกชายมาครับ
อาย เข้าบ้านเนี่ยครับผมอายเข้าบ้านดีกว่าครับโอเคครับทุกคนตอนนี้ห้องผมเนี่ยเขาก็ได้ไปทำการเข้าไปที่ห้องทำงานเรียบร้อยแล้วครับก็เดี๋ยวเราจะเริ่มแผนการเลยนะเราจะเข้าไปแล้วก็แบบขอตังค์ครับเขาอยู่ห้องนี้เขาอยู่ห้อง โอ้มีกล้องด้วยดูอุปกรณ์กล้องลุงจำมังกูโอ้โหอลังการกว่าผมเยอะเลยทุกคนดูดิเอ้ยแล้วนี่อะไรอีกอะ
อะมิกเซอร์
GoPro ด้วยทุกคนโอ้ยดูดิแสดงว่ามีตังค์นี่หว่า เห็นพ่อผมอารมณ์ดีผมว่าดีใจครับผม ตังค์หมด
โอ้ยไม่มีปัญหาเดี๋ยวโอนไปเลยกี่ล้านบอก
ผมแบบผมรู้สึกผิดมากเลยผมแบบผมอายุ29แล้วอะ
29รีบมีเมียเร็วๆ
เอากล้องมานี่คือจะถ่ายคลิปวันนี้มีคลิปด้วยเหรอ
วันนี้ไม่มีคลิปวันนี้กะถ่ายให้รูปหน้าหลังที่ป้องเป้งป้องเป้งอะมันจะเหมือนรถถัง
ผมไม่เข้าใจครับทุกคน
ไอเวลาลากมีกระป๋องป้องเป้งป้องเป้ง Ananped มาแล้วเว้ย
อายเขา
อายเขาทำไมเราดีใจลูกเราจะมาแล้ว 1 ปีมาหนึ่ง
ใช่หรอ ขอ1,000ด้วยขอ
ได้เดี๋ยวจัดเลยเอาไปเลย1,000
อุ้ยตังเยอะตังเยอะดูทุกคนโอ้โห1,000ด้วยกัน
เอาไปเลยค่าน้ำมัน
โอเคทุกคนจบคลิปแล้วครับวันนี้ เดี๋ยวไปหาแม่ต่อครับได้แล้ว1,000เอาทุกคนแม่ครับ
ครับ
ผมขอตังค์ป้าให้มา1,000แม่ให้เท่าไหร่อ่ะ
เพชรจะเอาเท่าไหร่
<laughs> ผมแล้วแต่ศรัทธา
แม่มีตังค์น้อยกว่าป้าแม่เป็นแม่บ้าน
โอ้ยแม่โอ้โหดูแม่ทำหวยดูสูตรหวยแม่ผมมีสูตรหวย
มันไม่ใช่สูตรหวยลูกทำบัญชี
ทำบัญชีเหรอ
ครับ
เดี๋ยวผมให้ดูบัญชีแล้วกันนะครับทุกคนนี่ดูบัญชี
บัญชี
เห็นไหม
เอาไป 2,000
เฮ้ ยผมไม่คืนนะบอกก่อนไม่คืนนะ ผมปีนี้29แล้ว
ใช่เหรอ
ปีหน้า30แล้ว
อยากมีเมียว่างั้นเถอะ
ไม่3,000 บาทครับสำเร็จแล้วครับทุกคนวันนี้นี่เราไม่กุมละมาต่อแล้วครับเพราะ
ไปเดี๋ยวแม่ต้องไปดูแลตลาด
ได้ครับผมดูนี่ครับทุกคน อันนี้ทำอะไรครับ
กุ้งเด้งน้ำพริกถั่วตัด
โอ้ยดูพ่อผม
โอ้ เลี้ยงลูกชายเลย
คือเอาผมบอกตรงๆเลยนะผมพูดตรงเลยนะนี่คืออาหารที่พ่อผมทำเองครับทำเองเพราะอะไรเดี๋ยวเรามาฟังกันพ่อผมครับทุกคนเกิดมาเนี่ยทำอาหารน้อยมากแบบตั้งแต่สมัยแบบตั้งแต่ผมอยู่แบบประถมมหาลัยมัธยมอะไรเงี้ยสุดๆไข่เจียวกูบอกเลยว่าไข่เจียวแต่วันนี้ลงมือทำอาหารครับเพราะอะไรเพราะเขาจะถ่ายคลิปวิดีโอเขาเป็นยูทูบเบอร์
ใช่ นี่ตัวละ400
พ่อผมเปลี่ยนไปแล้วทุกคนตั้งแต่เป็นยูทูบเบอร์พ่อผมก็เปลี่ยนไปว่ะอ่ะก็เดี๋ยวรอคุณพ่อทำอาหารกันละกันแล้วเดี๋ยวแบบถ่ายให้ดูว่าอาหารพ่อผมเนี่ยเป็นยังไงบ้างแบบน่ากินแค่ไหนพ่อกูทำอาหารเก่งหรือเปล่าก็เดี๋ยวรอดูกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้
เดี๋ยว
อย่าเพิ่งพ่อขอตั้งกล้องก่อน <laughs> อ่ะระหว่างรอพ่อผมเสร็จกล้องนะครับอันนี้เป็นน้ำจิ้มดูน้ำจิ้มน่ากินปะซัดเลยครับ กินดี
มาไปโอเคกับอุ้งอิง
นี่น้ำจิ้มอร่อยดูดิครับดู
เด้งไหมเด้งไหม
โอ้โหเด้งมากเลยเด้งยังไงกุ้งเด้งยังไง
มันเด้งมันดึงดังดึงดังไง
เดี๋ยวปีหน้าซื้อบ้านนะปีหน้า
จัดไป
มาอยู่ด้วยกันเปล่า
เออไม่ไปหรอก
ทำไมไม่อยู่กับผมอะ
อยู่บ้านเดียวเหมือนอยู่ติดคุกยิ่งไปอยู่ยิ่งเหงาพนักงานไม่มาด้วยถ้ามาด้วยจะได้กินเยอะ
เดี๋ยวผมต้องพาแบบพ่อผมเนี่ยไปออฟฟิศบ้างเลยเพราะแบบน้องๆดื้อน้องๆเข้างานสายอะ
เรื่องธรรมชาติ
ทำไงเราจะคุมไงอะ
กูไม่อยู่
ไม่อยากหักเงินเดือนด้วย
หักก็หักไม่ได้เหมือน
<laughs> ชี้ไปที่หมอมาทำไมอะ
คลิปอย่างนี้อย่ามาออกนะ คุยได้สนุกสนาน
นะครับทุกคนก็แกก็เป็นงี้ตั้งแต่สมัยผมเรียนเลยครับบนรถอะไรเงี้ยแบบบนรถจะแบบแต่ก่อนอะจะไปส่งบ่อยเพราะกลัวผมโดดเรียนแล้วพอขึ้นรถก็จะพูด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 ผมจะนอนก็บอกว่าเนี่ยมึงเพิ่งตื่นจะหลับอีกแล้ว
ไม่อยากเผาไม่อยากเผามีอยู่เคสหนึ่งนะคุณครูอ่ะเอาไม้จ่อลำโพงเลยไปนั่งยืนตีสนุกเขาอยู่แล้วคุณครูก็เอามือถือไปจ่อลำโพงทั้งเด็กหัวเราะกันทั้งห้องเลย
นะ ใครที่อยู่แถวแบบพระรามสองอะไรเงี้ยแล้วอยากกินอาหารทะเลเนี่ยแนะนำไปทะเลบางขุนเทียนนะครับคือแบบมันสดอ่ะใช่ไหมคือมันเป็นแหล่งเลยเอาง่ายๆมันเป็นแหล่งเลยอ่ะไม่ต้องไปถึงพวกพัทยาก็กินได้นะครับอาหารทะเลโอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็คลิปนี้ก็เท่านี้พอแล้วนะครับภารกิจเราก็เสร็จสมบูรณ์นะครับกลับบ้านครั้งนี้กินฟรีแล้วก็ได้เงินด้วย 3,000 บาทจากป้า1,000มาม่า 2,000 เห็นป่ะมาม่าให้เยอะกว่าอีก
จัดไปจัดไปจัดไป
สำหรับเด็กๆนะครับที่แบบช่วงนี้ไม่มีตังค์เพราะช่วงนี้แบบมันโควิดใช่ไหมไม่มีตังค์อะไรเงี้ยก็ลองกลับบ้านไปขอพ่อนะครับก็ยอมโดนด่าหน่อยแหละแต่ก็ได้เงินเพื่อแบบความอยู่รอดเราก็ 3,000 บาทก็เป็นราคาที่คุ้มได้ก็เดี๋ยวไปเอาไปเปย์หญิงได้ คนด่าผมมันเยอะแน่เลยอะโตแล้วยังมาขอเงินพ่อมันขอได้ถ้าเขาไม่ด่าเขาด่าก็มาขอคนอื่นแล้วถ้าเกิดอยากให้แบบผมถ่ายคลิปอะไรกับพ่อแม่ผมอะไรเงี้ยก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันหรือแบบอยากทำเล่าเรื่องไหมอยากให้แบบพ่อผมมาเล่าเรื่องผมหรือแบบผมเล่าเรื่องพ่อโอ้โหเรื่องพ่อผมได้แสบมากสมัยก่อนอ่ะครอบครัวของป๊าป๊ารวมไม่ต้องสมัยก่อนสมัยนี้ด้วยครอบครัวฝั่งป๊าป๊าเนี่ยฝั่งพ่อเนี่ยเขาจะอยู่หาดใหญ่ครับอยู่ใต้สงขลาอากงเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรคุณปู่ป่ะคุณปู่ป่ะ
พ่อของพ่อ
พ่อของพ่อคุณปู่ใช่ไหมคุณปู่อากงอ่ะอากงอ่ะมีลูกครับ10 คน10 คนป่ะปะ
มี7 คน
มี7 คนมี7 คนไม่ได้10ซึ่งพ่อผมเนี่ยเป็นคนสุดท้องเป็นคนที่7เป็นน้องเล็กสุดแล้วแบบพ่อผมแบบไม่อยากเรียนครับเกเรหนีมากรุงเทพวชเรียนจบอะสมัยแบบตีรันฟันแทงไปทั่วพ่อผมอะสมัยแบบแบดแบดอะขึ้นรถไฟคนเดียวแบบหนีมากรุงเทพมาเจอหมาม้าแล้วก็ทำงานครับก็ไว้ถ้าเกิดแบบอยากฟังก็บอกแล้วกันถ้ามีเวลานะก็เดี๋ยวเล่าให้ฟังแล้วก็ฝากติดตามด้วยครับธุรกิจครอบครัวผมหมู่บ้าน BK ซอย 16 หน้าปากซอยร้านเอกสารปริ้นงานมีทุกอย่างถ่ายลงถ่ายรูปได้หมดอุดหนุนด้วยช่วงนี้โควิดตังค์ไม่มีพ่อแม่ผมอะ บ๊ายบายครับสำหรับวันนี้วี